ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดระฆังเดี๋ยวเราจะข้ามไปวัดพระแก้วแล้วครับตอนนี้
โอเคคร
ข้างัหลังผมดูมีพระองค์ใหญ่ด้วย
บ องค์ใหญ่ชื่อว่าอะไรครับ
หลวงพ่อโตครับหลวงพ่อโตครับ
ครับเรานั่งเรือไปไหนเนี่ย
เราไปท่าช้างเลยแล้วก็เราจะเสด็จไปวัดพระแก้ว
อ๋อไปท่าช้างแล้วไปวัดพระแก้ว เสียวไหมนั่งเรือเสียวไหม
เสียวมากเลย
เสียวมากเลย
มันว่าจะตกน้ำอ่ะ
<laughs> เหมือนว่าจะตกน้ำไม่ตกหรอกนะอากาศเย็นไหมพี่กอด
ไม่ตกหรอก เย็นมากแต่คือตอนนี้เราอยู่ที่ท่าช้าง
น้องก่าย <laughs> มองไม่เห็น
น้องกอดบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ท่าช้างครับ
เราอยู่ที่ท่าช้างใช่ไหมครับ โอ้อากาศดีมากๆเลย ครับ
ทีละตัวตัวไหนชื่ออะไร
ไหนมียักษ์ชื่ออะไรบ้างครับ
ตอนนี้ชื่อว่าจักรวรรดิตอนนี้ชื่อว่าอัศกันมาลาและตัวนั้นชื่อว่าทศกัณฐ์แล้วก็สหัสเดชะ
จักรวรรดิ
โอ้โห
อ๋อตอนนี้มีกี่ตนครับ
มีกี่ตนแล้วครับมีกี่ตนแล้วนับสิ
1 2 3 1 1 2
สี่ใช่ไหมน้องกอดอยู่ที่วัดอะไรนี่
เราอยู่ที่วัดพระแก้ว
อ๋อ
นูนดู
น้องก่ายอยู่ที่ไหน
น้องกายอยู่ไหน กายอยู่ไหนลูกบอกพ่อได้อยู่ไหน
วัด
วัด
วัดอยู่วัด <laughs> ไหนยืนจักรวาลทำหน้าโอ้
บวัด อ่ะป่าไป
จักรวรรดิตัวสูงเลยไหนจักรวรรดิยืนยังไง
นี่
ไอ้ ไหนชื่อจักรวรรดิจริงไหมตัวนี้
จริง
จริงด้วยจักรอัศกันมาลา ไหนยืนทำท่าไงอัศกันมาลา
เนี่ยถ้าอย่างนี้
อ๋อยืนท่าอย่างนี้อ่ะ นี่ชื่ออัศกันมาลาจริงไหมดูชื่อป้ายชื่อสิ
อัศกันมาล่ะ
อัศกันมาลาโอ้ตัวต่อไปไปไหนครับ
ไปตรงนู้นดีกว่า
มีอะไรครับ
ไม่ทศกัณฐ์สหัสเดชะ
อ๋อ เนี่ยที่เขาบอกว่าเพิ่งขุดเจอกัน
เทียน
รอบวัดพระแก้วหุ่นเนี่ย
ในนี้มีใต้รามเกียรติ์มี
ไปดูลูกไป มีตัวอะไรลูก
ทศกัณฐ์
ไหน
เดี๋ยวพึ่งรอก่อนให้
ไหนยืนสิหนูยืนสิอ่ะ
ตอนนี้ทศกัณฐ์นะครับ ตอนนี้ทศกัณฐ์นะครับ
ทศกัณฐ์เหรอครับ
กายสี นี่คือทศกัณฐ์นะครับมีกายสีเขียวมี10หน้า20กรนะครับ
โอ้20กรเลยเหรอครับ
ใช่ครับมี10หน้า20กรนะครับ
ชาติที่แล้วเขาเป็นอะไรครับ
ชาติที่แล้วเป็นนนทกครับ
เป็นนนทกเหรอครับอ๋อแล้วข้างๆทศกัณฐ์เป็นใครครับ
สหัสเดชะ
สหัสเดชะเป็นอะไรครับ
เป็นยักษ์กายสีอะไรอ่ะ
เป็นยักษ์กายสีขาวมี1 พันหน้า2 พันมือเป็นเพื่อนของทศกัณฐ์
เป็นเพื่อนของทศกัณฐ์เหรอครับอ๋
เป็น
แต่ก็ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเป็นแต่ชาติที่
อ วัดพระแก้ว คนเยอะเลยวันนี้ ตัวไหนนะครับตัวนี้คืออะไรนะ
ยังไม่ครับแต่อักษรที่เป็นยักษ์จีนนะครับประวัติก็คือว่าเราทักทายกับจีนนะครับและให้เรือไปเนี่ยเรา แล้วก็ต้องและถ้าเราตีเรือขาดเนี่ยแล้วก็เรือจะโอเค
อ๋อเราค้าขายกับจีน
แล้วเราต้องรับของหนักไว้ใต้เรือด้วยก็คือพวกตัวอับ
อ๋อเราเอาอับเฉาไว้ใต้เรือใช่ไหมครับลูกไม่ให้เรือโคลงเคงใช่ไหมครับ
เฉา ก็ใต้หินนั่นเอง ใช่ครับ
อ๋อยักษ์จีน
ครับน้องกอดบอกว่าจะไปดูมายาลาบเจ้าเมืองบาดาล
อ๋อ โอเคครับ
เราต้องเข้าไปตรงวิหารยอดที่
การกับวิรุณจำบังครับ
อันนี้มังกรกันอันนี้วิรุฬหก
วิรุณหกเหรอไปดูซิว่าใช่ไหม
ไปดูกันว่าใช่ไหม ดูกัน
มังกรกันกับวิรุณหกไปดูซิว่าถูกไหม
ชื่อว่ามังกรกัน
ไหนจริงไหม
จริง
ไหนไปดูป้ายชื่อที่พ่อไปดูป้ายชื่อที่ว่าใช่ไหม
มังกรกัน
มังกรกันจริงๆด้วยตัวต่อไปชื่ออะไร
อันนี้คือวิรุฬหก
วิรุณหกจริงเหรอครับ
เดี๋ยวไปดูกัน
ใช่
วิรุณหก จริงด้วยนั่นก็เก่งมาก
ทางนู้นมายาลาบอยู่ทางนู้น
นี่
นี่ไปหามายาลาบ
วิรุณหก
มาทางนี้มายาลาบ
อันในนี้มีป้ายอะไรมา
มีอะไรนะ
มีอะไรนะเดี๋ยวบอก
เอาใหม่สิ ยักษ์ตัวเล็กทำอะไรลูก แบกเจดีย์อยู่ลูก ยักษ์ตัวเล็กๆ ใครกับใครนะพี่กอด
หันไปบอกพ่อ หันไปบอกพ่อเร็ว
เพราะอันนี้คือ ยักษ์ตนที่มีกายสีแดงชื่อว่าสุริยภพและตัวนี้คืออินทรชิต
ล่ะครับไหนดูซิกายสีแดง
เอาไปดูซิว่าถูกหรือเปล่า
กายสีแดงเดี๋ยว
สุริยภพ
หา คือ
ไหนใช่ไหม
ยภพ
ไหนดูซิใช่ไหมสุริยภพ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
เดี๋ยวพี่
ยักษ์ทวารบาล ชื่อว่า อินทรชิตโอ้เก่งมากเลยครับ
ไปอ่ะ
วนแล้วลูก
น้องไก่น้องไก่มา
มีรูปไหม
วัดพระแก้วสวยมาก อันนี้ตัวอะไรลูก
แล้วไง
นี่ตัวอะไร
นี่ตัวนี้ชื่ออะไร
มายาลามันนี้ชื่อว่าวิรุณจำบัง เป็นพ่อของ เป็นพ่อของวิรุพ่อของเป็นพ่อของวิรุจำมุ
อ๋อ
นี้ชื่อว่า ไมยลาบ
พี่ก่อนคนนี้ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้ตัวสีฟ้านี่ชื่ออะไร
ตัวสุดท้ายชื่อว่าวิรุณจำบังเป็นพ่อของวิรุจมุ
ไหน วิรุณจำบางเป็นพ่อของใครนะครับ
เป็นพ่อของวิรุจมุ
วิรุณจมุเหรอครับ
และนี้มายาลาเป็นเจ้าเมืองบาดาล
นอเจ้าเมืองบาดาล ชื่อนกว่าอะไรนะลูก
อะไรนะคะบอกพ่อหันไปหา
นกไอติมาครับ
นกอันติมาเหรอครับ ไหนดูซิใช่ไหม
อันติมาลูก
เขาเรียกว่านก ทัน
นั่น
ติมา
ตัวนู้นนะตัวนู้นชื่ออะไรเหมือนว่าคนละชื่อกันปะ
ชื่อเดียวกัน ชื่อทันติมาเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นหินแกะสลัก ที่เขาเพิ่งเจอมา มีรอบวัดพระแก้วเลย
เราไปดู เราไป ดูทศทีดีค่ะแล้วก็ทศทีวันกันเลย
ไปบอกเพื่อนๆด้วยไปบอกเพื่อนๆด้วย ไปบอกเพื่อนๆในกล้องพ่อ
เราจะไปตรงไหนต่อครับ
เราจะไปดูทศทีดีวันแล้วก็ทศทีดีชีวทรนะครับ
อ๋อ โอเคครับ ทศคีรีวันกับทศคีรีธร
เราจะที่เราจะเจอ
เราเจออะไร
นี่เลย ตอนนี้ชื่อว่า เราเจอทศทีดีวันแล้วก็ทศทีดีทร
ทศคีรีวันกับทศคีรีธรเหรอครับ
ใช่ครับ
เดินไปดูได้เลย
เดินไปดูดิว่าใช่หรือเปล่า
เอาน้องไก่ลง น้องไก่ลง แม่จอดให้น้องไก่ลงหน่อย
ใส่หมวกด้วยกาย
ไหน ตัวไหนชื่อทศคีรีวันครับ ไหนต้นไหนทศคีรีวัน
ตัวนี้ชื่อว่าทศทีดีวัน
ตอนนู้นชื่อทศคีรีวันเหรอครับ
วัน
ไหนทศคีรีวันใช่ด้วย ทศคีรีวัน กับทศคีรีธรใช่ไหมครับพี่กอด ตัวไหนทศคีรีธร ทศคีรีธร อ๋อ ครบแล้วยัง เราดูยักษ์ครบยัง
ขานี้นางสีดา
นางสมณขา
และนี่คือนาง
นางสีดา อ๋อ
และอันนี้ และนี่คือ และ
คือใคร
นี่คือกากานาสูร
กากานาสูร
ไหนเจอนางสีดา
นี่เขาทำอะไรลูก
เขาเอานางสีดาไปลอยน้ำตั้งแต่ยังเล็ก
อ๋อ อันนี้นางสีดาขุดขึ้นจากดินแล้วครับลูก
ตอนนี้ขุดขึ้นจากดินแล้วลูกพระฤาษี นางสีดาขึ้นมาจากพระอกแล้วลูก
ตัวต่อไปดูซิมีอะไรต่อ
และนี้ผ่านลาดไม่จะไปซื้อของที่สกัน
อืม อันนี้ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ที่ไหนครับ ท้าวชนก
มนุษย์
หาคู่ให้นางสีดา
นี่เป็นตอนท้าวชนกหาคู่ให้นางสีดา
อันนี้เขากล่าวเชิญกษัตริย์เมืองต่างๆมานี่นี่นี่พระรามกับพระลักษณ์มาแล้ว
นี่ใช่พระรามกับพระลักษณ์ไหมครับลูก
นี่ศพพระเนตรกับนางสีดา
ใช่แล้ว
นี
เห็นไหมน้องกอด
พระ
่
เห็นยัง
ลักษณ์กับพระราม
พระรามศพพระเนตรกับนางสีดา
แล้วไหนนางสีดาอยู่ไหน
ใช่นางสีดาอยู่ตรงหน้าต่าง อันนี้คือพระพจน์กับพระสัตรุต กล่าวลาไปเพื่อไปอยุธยา
นี่คืออะไร
อันนี้คือพระพจน์กับพระสัตรุตเหมือนกันลูก
เนี่ยพระสัตรุตก็จะไปอยุธยาลูก
ไปอยุธยาแล้วไงครับ
นี่พิธีแต่งงานระหว่างพระรามกับนางสีดา
นี้ นี่ไง แต่งงาน นางสีดากับพระรามแต่งงานกันลูก ที่เมือง มิถิลา
ไหนนางสัตว์
มิถิลา
ไหนนาง
นี่ไงนางเดินมาเรื่อยๆใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เนี่ย นี่พระรามเข้าป่าแล้วใช่ไหม
เนี่ยพระรามเข้าป่าแล้วเนี่ย กำเนิดฝูงควายทรพีจำได้ป่ะที่เราดูอ่ะ
ใช่ เป็นมังกรกัน
มันเป็นควายที่ฆ่าพ่อตัวเอง
อ๋อ
มันคือมังกรกัน
ใช่มันคืออดีตชาติของมังกรกัน
อ๋อมันคือมังกรกันใช่ไหม
ก็เลยเอาตัดลิ้นขาดไงใช่ไหมน้องกอดอันเนี้ย
นี่น้องเขยเอาลิ้นครอบเมืองไว้
เอาลิ้นปกป้องเมืองไว้ทศกัณฐ์ไม่รู้ก็เลยตัดลิ้นขาดลิ้นน้องเขย
นี่ไงทศกัณฐ์กลับมาแล้ว
เนี่ยทศกัณฐ์กลับมาแล้วนี่ไงน้องกอดป่ะ
ทำไมหนูไม่เห็นสัตว์ลิ้นอะ
นี่ไงลูก
เนี่ยเขาทำท่าตัดลิ้นเนี่ยข้างบนเนี่ยเขากว้างจับตัดลิ้นขาด
เนี่ยกว้างจับนี่ไง นี่จับตัดลิ้นขาดเลย
แล้วทำไมหนูไม่เห็นมันขาดสักทีเนี่ย
มันเป็นภาพวาดนี่ครับลูก
เนี่ยตรงไปเนี่ยทศกัณฐ์ก็เข้ามาอยู่ใน
นี่ไง
เมือง
อันนี้ใครเนี่ยนางสมณขาถูกพระลักษณ์ทำโทษ
อืม
ท้าพาลีลบไง
ท้าพาลีลบ นี่ควายทรพีจะสู้กับพาลีแล้ว
แต่ก็ยัง
คนนี้ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า
ตัวสีแดง
สุคลีป
สุครี
นี่
นั่นเนี่ยอันเนี้ยหนุมานใช่ไหม
นี่ไงก็เนี่ยตอนนี้ที่พาลีไล่สุขีพออกจากเมืองแล้วไงลูก
นี่ พาลีไล่กับไล่สุครีพ
ไล่สุขีพแล้ว
และนี่คือตัวอะไรหนุมานใช่ไหม
ใช่ครับลูก
หนุมานด้วย
หนุมานเป็นหลานสุครีพใช่ไหม
หนุมานเป็นหลานสุขีพกับพาล
อันนี้พระรามของอันนี้
ี
พระราม
อ่า
นี่ก็
อ๋อ
ขบวนแห่พระราม
พระราม
ขบวนแห่พระราม
อันเนี้ย เทียบเมือง
ลักพาตัวนางสีดา
อืมทศกัณฐ์รักนางสีดา
และนี้มาที่ตอนพระรามแห่งสอนไปทิ้งตาย
อ๋อพระรามแผงสอนใส่มารีใช่ไหม
และนี้ตอนพระราม หานางสีดา
อ๋อพระรามหานางสีดา
และนี่คือตอนที่ยิงพาลี
ยิงพาลีด้วยเหรอ
อันนี้ตอนหนุมาน
ไหนยิงพาลีอ๋อนี่หนุมานใช่ไหม
อันนี้ ตอนหนุมานทำให้ต้นไม้หักลงมา
อืม
และนี้และนี้สุขี
อ๋อสุขีกับหนุมานมารับใช้พระรามใช่ไหมครับ
และนี้พาลีใช่ไหม
ใช่ใช่พาลี แล้วก็มีเนี่ยหนุมาน
และนี้พระราม
สุขีพ
นี่พระราม
แล้วก็พระราม
อันนี้พระราม
อ๋อกุมภกัน ใช่หรือเปล่าจริงด้วยกุมภกันน้องกอดรู้ได้ยังไงเนี่ย
และนี้ หนุมาน ให้เราวานอน ไปเมืองลงกาและ
อ๋อ
ถนนมันขาดและให้เดินบนหางแทน
อ๋อถนนมันขาดหนุมานก็เลยให้ลิงเดินบนหางเหรอครับลูก
อันนี้ ตอนผีเสื้อสมุทร
อ๋อ
เอาหนุมานเข้าไปในป่าแล้วก็ทะลุ
อ๋อ หนุมานเข้าไปในป่าผีเสื้อสมุทร
ท้องออกมา แล้วก็ทำให้ผีเสื้อสมุทรตายแล้วคราวนี้ผีเสื้อสมุทรก็ตาย
อ๋อ อ๋อหนุมานทะลุท้องผีเสื้อสมุทรเลยเหรอครับลูก
อันนี้ยักษ์และหนุมานไปสู้
หนุมานไปสู้กับใคร
ยักษ์ ที่มีแปดมือ
อ๋อเหรอครับลูก
แปลงร่างเป็นนางสีดานี่ไงลูก
นี่ไงนางเป็นยกายแปลงร่างเป็นนางสีดาลอยน้ำมาไงลูก
ใช่แกล้งตายแกล้งเป็นนางสีดาที่ตายแล้วลอยน้ำมาใช่ไหม
และ อันนี้ตอนพระรามเสียใจ
พระราม
และนี้ตอนหนุมานเสียใจไปด้วย
อันมาเสียใจด้วยเหรอ
หนุมานเสียใจไปด้วย
แล้วทำยังไงต่อ
และอันนี้ตอน
นี่เราต้องถึงตรงนี้ก่อนหนุมานก็เลยบอกว่าให้เอาร่างไปเผาไฟใช่ปะ ให้เอาร่างนางสีดาไปเผาไฟ
อันนี้เราวานอนทำอะไร
ถ้าเกิด ไม่ใช่อ่ะถ้าเกิดไม่ใช่อ่ะก็จะกลายร่าง
อืม
เขาก็เลยกลายร่างเป็นนางเบญจกายแล้วก็บินหนี
และนี้เขา
อืม
หนุมานก็เลยไปจับตัวไว้เสร็จแล้วก็
ทำอะไร
พระพิเภกบอกว่าให้ประหารเลยแต่ว่าพระรามอ่ะให้อภัยพระรามอ่ะบอกว่าให้หนุมานอ่ะไปส่งที่เมืองที่กรุงลงกาแต่หนุมานอ่ะก็ดันไปได้เสียกับนางเบญจกาย
อืม
เป็นเมียอีกหนึ่งคน
นี่อันนี้ หนุมานสู้กับใครนี่ลิงสีดำอ่ะ
นิลพัฒน์
หนุมานสู้กับนิลพัฒน์
มาสู้กับนิลพัฒน์
และนี้ตอน เหล่าปลาไปคาบถนนและหนุมานก็ไปสู้
อ่า
อ๋อเหล่าปลามาคาบ
อ๋อ เพราะว่า
ถนนคาบหินใช่ไหมลูก
และนี้กำลังหนุมานกำลัง อยากได้นางสุพรรณมัจฉามาเป็นเมีย
อ๋ออยากได้นางสุพรรณมัจฉามาเป็นเมีย
แต่ ก็จับมาได้เป็นเมียซะเลย
แล้วจับมาได้เป็นเมียซะเลย
จับมาได้เป็นเมียซะเลย
เมีย แล้วเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
อันนี้ใครถีบนะ
ใครจีบนะ
องคต
องคตถีบประตูลงกาพังเลยเหรอ
และนี้องคตเอาอาหารแล้วเป็นบัลลังก์ที่
ม้วน
ให้สู่ บัลลังก์ที่ทศกัณฐ์นั่งอยู่เลยแล้วคุยกับทศกัณฐ์
เพื่อคุยกับทศกัณฐ์
อ๋อองคตถีบประตูเพื่อจะไปคุยกับทศกัณฐ์
อืม ถีบประตูพังเมืองเข้าไป เพื่อไปคุยกับเขาและอันนี้ล่ะอันนี้ทำอะไรเนี่ย
พระราม
พระราม
อันนี้คือฝั่งทศกัณฐ์
ฝั่งทศกัณฐ์อันนี้ตอนที่สุพี่ผักฉัดลูก
ทศกัณฐ์ทำอะไรกัน อ๋อนี่เมื่อกี้ผักฉัดเนี่ย
เพราะว่าทศกัณฐ์เอาฉัตรมาบังแสงของทัพพระรามสุชีพก็เลยอาสาไปหักฉัตร อันนี้ทำอะไรเนี่ยมายาลาชเข้าเฝ้าทศกัณฐ์ เพื่อทำพิธี
และนี้
อันนี้คืออะไร
พระรามเข้าไปในป่าหนุมาน
พระรามเข้าไปในป่าหนุมาน
มีอะไรบ้างในนี้ไหนลองเล่าสิ
พระ รามเข้าไปในป่าหนุมาน
แล้วมีใครเข้ามั่ง
และต้องไปเมรักเข้าไปเอาพระราม
อ๋อ
และเมื่อหนุมานตื่นมาเนี่ยก็พบว่าพระรามเนี่ยหายไปแล้ว
พระรามหายไป อ๋อ
อ๋อ
มายาลาเขา
มายาล่ามาจับพระรามไป
ไล่มนให้กับทั้งกองทัพ
และนี้หนุมานมุดไปอย่างเมืองบาดาลด้วยการหักก้านวัวและ
อ๋อ
หักก้านวัวและมุดไปอย่างเมืองบาดาลและ
อ๋อ หัก อ๋อหักก้านบัวละมุดไปเมือง
และนี้ตอน
แล้วมุดเข้าไปเมือง
บาดาล
เจอมาสานุและสู้กับมาสานุและ
บาดาล
หนุมานสู้กับมัจฉานุ
ช้าๆลูกมันฟังไม่ทัน
เมื่อหนุมานหักไปดาวไปเดือนเนี่ยมันมาสานุก็รู้ได้ทันทีว่า หนุมานเป็นพ่อของ
หนุมานเป็นพ่อ
อ๋อ
ตนและนี้ตอนกลับมานั่งคุยกัน
อันนี้ก็มานั่งคุยกัน
อืม
และนี้ตอนหนุมานสู้กับยุงอยู่
สู้กับยุง
อืมหนุมานสู้กับยุงด้วยเหรอโอ
ใช่แล้วก็นี่อาศัยนางพิลากวนไงเข้าไปในนี้ผ่านด่านตาช่างมายาล
้ อ่า
และนี้ตอน
า
อันนี้อะไร
นี้ตอ
ตอนนี้ก่อนสิลูก
นไป
ตอนนู้นก่อนตอนนู้นอ่ะตอนนู้นเขาทำอะไรกันอ่ะ
เขากำลังสู้กับมายาลา
หนุมานสู้กับใครอ่ะ มา
อืม
และ
สู้กับมายาลา
นี้ตอนมายาลาขังพระรามไว้ในนี้
มายาล่าขังพระรามไว้ในนี้อ่า
อ๋อนางพิลากวนพามาใช่ไหม
อ๋อแล้วหนุมานชนะมายาล่ากองทัพทศกัณฐ์เหรอครับลูก
และนี้กองและนี้เมืองลงกา
เมืองลงกาอ๋อ
อ๋อตอนที่หนุมานไปเผาเมืองเขา
อันนี้หนุมานไปเผาเนี่ยหนุมานนะนี่ไงหนุมานขี่ช้างอยู่นี่
อ๋อจริงๆเราต้องไล่ดูจากทางนู้นมาพ่อ
และนี่คือฝั่งลงกา
อ๋อฝั่งลงกา
สหัสเดชะ
แป๊บหนึ่งครับ อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือนิรพัฒน์อันนี้สหัสเดชะอันนี้ทศกัณฐ์อันนี้ อันนี้หนุมาน
อ๋อ
โอ้เก่งเก่งเก่ง ไปข้างไหน
จิตรกรรมฝาผนังใช่ไหมครับลูก
จิตรกรรมฝาผนังเอาไปทางนี้นะ
อันนี้คือหนุมาน
อ๋อ
และอันนี้ทศกัณฐ์
หนุมาน
อ๋ออย่างนี้ทศกัณฐ์
ในเมืองลงกา
ทศกัณฐ์อยู่ในเมืองกรุงลงกา
อันนี้ใน อัน
ใช่
นี้พระราม
พระรามอ๋อนี่พระรามประชุมอยู่
ทศกัณฐ์ ตอนไล่พี่เทพให้ อันเพราะว่าพี่เทพเพราะว่าพี่เทพไม่เชื่อฟังเขา
อ๋อทศกัณฐ์ตอนไล่พิเภกเหรอครับลูก
อ๋อทศกัณฐ์ตอนไล่พิเภกอ๋อจำได้ด้วยเก่งจัง
เก่งจังเลยอ่ะตอนต่อไปเป็นอะไรลูก
อันนี้เหล่าวานอน
อ๋อเหล่าวานอนเหล่าวานอนทำอะไรลูก
เป็นกองทัพของพระรามใช่ไหม
เป็นกองทัพของพระราม
อ๋อ
และอันนี้คือฝั่ง อันนี้คือ ฝั่ง
นี่คืออะไรลูก
ลงกา
กรุงลงกาเหรอครับลูก
ใช่เหรอลูก
ใช่ไปอยู่ใกล้ๆสิ
อ๋อ ใช่เหรอลูกอันนี้ทศกัณฐ์ให้ เทวดาสร้างเมืองใหม่
ถูกมันเป็นว่าเป็นกรุงลงกาก่อนที่หนุมานมาเผา
อ๋อเป็นกรุงลงกาจริงๆด้วย
อันนี้ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ทำอะไรอยู่ครับ
ทศกัณฐ์เหรอ กำลังทำพิธีอยู่
ทำพิธีอยู่ทศกัณฐ์นี่ทศกัณฐ์ไปกลับบ้านกัน นักท่องเที่ยวเยอะมาก ฝนก็ตกแล้ว กำลังกลับเดินผ่านบริเวณพระบรมมหาราชวัง เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ น้องก่อนเหนื่อยไหม น้องกายเหนื่อยไหม
ไม่
ไม่
นั่งดีๆครับลูกกอดกาย
<laughs> น้องก่อนเราอยู่ร้านไหนครับ
ยอยักษ์กินผัก
ไหนอยู่ร้านไหนนะลูก
น้องกอดอยู่ยักษ์อะไรครับ
ร้านยอยักษ์กินผัก
ข้าวเต็มปากเลย
น้องกายอยู่ไหน
โอ้ย ไม่กินแต่มันร้อนเลย
มันร้อนอยู่ครับ
<laughs> มันร้อนอยู่ก็เป่าก่อนลูก
เป่าไงครับไหนเอาเฟรนช์ฟรายมาเป่าให้ดูหน่อยว่าเป่าไงนะครับ เอาเป่าทั้งจานไม่ได้นะคะเป่าทีละอันสิครับลูก
เรา เนี่ย
นั่ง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 ลงนั่งลง อร่อยไหมไก่อร่อยไหม
ใช่
ร้อนร้อนอยู่ร้อนอยู่
เครื่องบินมา
สองสามโอ้เก่งมากชูนิ้วเยี่ยมด้วยเยี่ยมไม่ว่าอะไรเยี่ยมใส่ให้เพื่อนๆดูหน่อยเพื่อนๆพ่อดิ
เลย
ได้ทันน้องไหม
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราก่อนด้วยนะครับ
บ๊ายบาย